สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเพลินเพลินเดินป่าเราก็จะมาทำหลนปลาอินทรีย์หมูสับกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กะทิกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไปส่วนหนึ่งนะคะ จาก 350 กรัมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้กะทิเขาละลายดีนะคะ เมื่อกะทิละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้กะทิเริ่มเดือดสักนิดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูบดนะคะ ตามลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราคนหมูมาเรื่อยๆนะคะ หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หอมแดงซอยนะคะ 70 กรัมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้หอมแดงสุก ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อหอมแดงเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาอินทรีเค็มนะคะ ที่เราทอดแล้วก็แกะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมาใส่พริกค่ะ พริกของเรานี่ก็จะใส่2อย่างนะคะ เป็นพริกจินดาแดงนะคะ แล้วก็พริกมันเขียวนะคะ ก็ถ้าท่านใดชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกจินดาแดงเยอะหน่อยนะคะ ต่อไปเป็นมะขามเปียกนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ปิดท้ายเราก็จะใส่กะทิที่เหลือลงไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็คนให้กะทิละลายแล้วก็ให้ เครื่องทุกอย่างสุกดีเลยนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกดีหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ หลนปลาอินทรีย์หมูสับ เป็นเมนูที่ทานคู่กับผักได้หลากหลายชนิดนะคะ ทำให้เราทานผักได้เยอะขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ช่องเพลินเพลินเดินป่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ